โอมตึกตึกตักตักหินผาหนักคุณในหัวกูหัวกูคือหมวกเหล็กคอสเพชรตอนกูโอแก่ไปโลกมวลแหลนเหลาสมูน้ำไม้
เอ้ยโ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 อ้ย เออ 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 หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แปด
โชคชะตามันถูกกำหนดไว้ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมก็มาในคลิปนี้เป็นคลิปที่ทุกคนร้องขอมาเยอะมากครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องที่บ้านนะครับผมว่าโค้ชปูแน่นอยากเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องที่บ้านแบบง่ายๆและมีประสิทธิภาพทำอย่างไรนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนสี่ท่าในการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องที่ทำให้คุณเนี่ยมีซิกแพคแบบแน่นๆชัดๆให้ดูนะครับผมนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยสี่ท่านี้ครับผมเป็นท่า basic ทั้งหมดเลยแต่เราสามารถทำให้มันน่ากลัวแล้วก็ โหดโหดขึ้นมาได้โอเคไหมนะครับผมวิธีการง่ายๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนเลยนะครับผมเอาท่าที่หนึ่งก่อนนะครับก็คือ basic ที่ทุกคนจะต้องทำเป็นคือการทำ knee touch ครับผมคือการแตะหัวเข่าตัวเองนะครับวิธีการคือคุณนอนลงนะครับผมอ่าแบบนี้ชันเข่าไว้ครับผมการชันเข่าทำให้หลังส่วนล่างมันแนบอยู่กับพื้นนะครับวิธีการคือจังหวะเตรียมหายใจเข้าครับผมนะฮะเสร็จแล้วยกตัวขึ้นแตะหัวเข่าตัวเองหายใจออก นะครับลงหายใจเข้าขึ้นมาแตะหัวเข่าหายใจออก แบบนี้นะครับผมมาแบบเนียนๆนะครับผมหลายๆคนบอกอ้าวทำไมไม่ซิทอัพล่ะคล้ายๆกันนะครับผมการซิทอัพครับผมนะครับมันจะต่างจาก knee touch ตรงที่ว่า knee touch คุณจะรู้จุดในการแตะก็คือส่วนปลายสุดของหัวเข่าคุณคือบนนี้ฟึบใช่ไหมครับคือแตะบนนี้ตึมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นซิทอัพครับผมคุณยกตัวขึ้นมาก็จริงนะครับผมฟึบ ฟึบตอนแรกมันสวยนะครับผมแต่สวยไปสวยมาท้องเริ่มหมดแรงคุณจะมาแบบนี้ครับผม กลายเป็นบริหารคอนะไม่ได้บริหารท้องนะครับผมไม่ใช่ core muscle แล้วจะเป็นคอเราจริงๆเนี่ยนะครับที่ทำงานแบบอย่างหนักนะผมกลายเป็นปวดคอแทนนะเพราะฉะนั้นการฝึก knee touch จะเป็นการบังคับให้คุณเนี่ยนะครับยกตัวขึ้นมานะครับแล้วแตะในจุดเดิมโอเคไหมนะครับผมเนี่ยคือการ activate กล้ามเนื้อกล้ามกล้ามเนื้อ six pack สี่ลูกบนตรงนี้นะครับผมเมื่อทำครบแล้วนะครับจำนวนครั้งที่ผมจะใช้คือสิบห้าครั้งนะครับเมื่อครบแล้วให้คุณขึ้นมาเลยครับนั่งอึ๊บนะครับผม วางเท้าบนพื้นเอียงตัวค้างไว้นะครับผม มืออยู่ด้านหน้าลักษณะนี้ครับผมเป็นท่า C sit นะครับผมคืองอหลังเป็นตัว C เลยนะครับอยู่แบบนี้นะครับผมก้มหน้าลงเนาะนะครับหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว นะครับเป็นการย้ำกล้ามเนื้อหน้าท้องให้มันทำงานเพิ่มมากขึ้นทิ้งไว้สิบห้าวินาทีครับนะครับ เมื่อครบสิบห้าวิแล้วนะครับผมให้คุณล้มตัวลงใหม่อ่านะครับเมื่อกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบนโดนขยี้แล้วจะไม่ขยี้ด้านล่างกันเหรอใช่ไหมนะครับวิธีการคือเอามือครับผมสอดไว้ใต้ก้นนะครับประสานกันไว้ใต้ก้นลักษณะนี้นะครับผมเหยียดขาออกงอเข่าเล็กน้อยนะครับผมนะฮะ make sure ว่าหลังล่างของคุณเนี่ยติดแนบพื้นโดยการกดหน้าท้องครับเกร็งหน้าท้องไว้จังหวะเตรียมหายใจเข้าครับผมยกขึ้นหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าขึ้น หายใจออกนะครับผมผมแนะนำว่าให้มีการยกศีรษะขึ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อให้หลังส่วนล่างมันแนบกับพื้นมากขึ้นนะครับผมทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องมันทำงานเยอะขึ้นนะโดยเฉพาะท้องส่วนล่างนะครับผมอ่านะครับมือสอดใต้ก้นไว้นะผมผ่อนหายใจเข้าขึ้น หายใจออก ผ่อนหายใจเข้า ม้วนขึ้นนะครับผมยกก้นขึ้นหน่อยนึงหายใจออก ค่อยๆ control นะครับผมไม่เคลื่อนไหวปึ้งปังปึ้งปังนะครับการเคลื่อนไหวเร็วทำให้หลังส่วนล่างมัน activate มันทำงานเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าคุณเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องไม่โดนนะกลายเป็นว่าโดนหลังเยอะมากนะครับแล้วก็ปวดหลังนะจากท่านี้นะครับผมฝากไว้เลยนะนะครับเมื่อคุณทำครบสิบห้าครั้งนะครับผมให้คุณ ทำท่า V-sit ครับผมคือขึ้นมาฟึบนะครับผม เอนตัวยกขาขึ้นขาลอยเมื่อคุณสมมติ leg raise เสร็จปุ๊บใช่ไหมปึ้ง ค้างไว้เลยครับผม แบบโหดๆ ขาลอยจากพื้นประมาณหนึ่งฝ่ามือครับผมเกร็งหน้าท้อง ยกตัวขึ้น แบบนี้นะครับทิ้งไว้ สิบห้าวินาที <laughs> เหมือนเดิมสาธิตแล้วก็เชี่ยถ้าเกิดมันเป็นของจริงนะสาธิตมันโดนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูช่องอื่นแล้วเหมือนเขาทำแล้วแบบทำไปยิ้มไปอ่ะคุณให้สงสัยเลยสงสัยนิดนึงว่าเชี่ยมันจะได้ผลจริงป่าววะอะไรเงี้ยคือข้อสงสัยส่วนตัวนะนะครับโอเคเดี๋ยวของจริงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นท่า knee touch นะครับผมสิบห้าครั้งนะครับเสร็จแล้วขึ้นมา C-sit สิบห้าวินาที ล้มตัวลงใหม่ leg raise สิบห้าครั้ง แล้วก็ V-sit ครับผมอีกสิบห้าวินาทีนับเป็นหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ให้พักสั้นๆสิบห้าวินาทีแล้วกลับมาทำใหม่นะครับผมให้ได้มากรอบที่สุดนะครับผมแต่กี่รอบเท่าไหร่นั้นนะครับผมขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณทำได้เท่าไหร่นะครับผมจะให้ทำตามผมก็คงจะไม่ได้ถูกไหมเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูหนึ่งรอบถ้วนว่าอารมณ์และวิธีการที่แท้จริงทำอย่างไรนะครับผมถ้าที่บ้านพร้อมลองทำพร้อมกันดูก็ได้แล้วจะได้ดูว่าอารมณ์การฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบเต็มๆเนี่ยรู้สึกอย่างไรนะครับผมพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วลุยเลยนะครับ knee touch ก่อนนะสิบห้าครั้งนะครับ ที่บ้านพร้อมนะเตรียมตัวนะ สาม สอง หนึ่งไปค่อยๆไปครับ สาม สิบสี่ สิบห้าโอเค V-sit อึ๊บเอ้ย C-sit เอ้ย รู้สึกแล้ว โอ้อีกสิบวินาทีครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอ้ท้องบนอ่ะท้องล่างต่อครับผม มา เตะขึ้นอึ๊บค่อยๆนะครับ อึ๊บ control สอง สาม สี่โฟกัสท้องล่างให้ได้ ห้ากดหลังล่างไว้ครับ หกวนก้นขึ้น เจ็ด อึ๊บ สอง สาม สี่ ปึ๊บ สิบห้าปึ๊บค้าง โอ้โห สิบเก้าแปดกินท้องเจ็ด หก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่งเอ้ยโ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 อ้ยเฮ้ย สี่ท่านี้ครับผมนะครับนับเป็นหนึ่งเซตนะครับผมพักสั้นๆสิบห้าวินาทีแต่แต่แต่ถ้าคุณเกร็งท้องไม่ได้พักสามสิบ สี่สิบห้าวินาทีแต่ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับผมขอไม่เกินหนึ่งนาทีเพราะเรากำลังโจมตีกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบจริงๆจังๆนะครับผมการฝึกนี้นะครับผมไม่ใช่ main ไม่ใช่ main workout นะไม่ใช่ workout หลักนะครับผมเป็นการฝึกในช่วงท้ายของการฝึกหลักของคุณเช่นวันนี้คุณเล่นกล้ามเนื้อขาเล่นกล้ามเนื้ออกหลังไหล่อะไรของคุณผมไม่รู้นะครับผมแต่ในช่วงท้ายของการฝึกครับผมให้เอาการฝึกหน้าท้องชุดนี้มาใช้ในตอนท้ายสุดครับผมใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบนาทีผมก็จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องแบบแน่นๆเลยครับผมโคตร burn โคตรเดือดจริงๆนะครับผมก็ ฝากเอาไว้เลยสำหรับการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องตัวนี้นะครับผมช่วยทำให้คุณเนี่ยมีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงแล้วก็เป็นการพัฒนาทักษะในเรื่องของการฝึกหน้าท้องอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับผมนะครับผมฝากเอาไว้เลยนะสำหรับการฝึกอันนี้นะครับผมก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวทำต่อก่อนนะนะครับผมช่วงนี้ช่วงโควิดต้องท้องสวยๆหน่อยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับมาอึ๊บ เออ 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 หก เจ็ด แปด เก้า แปด แปด เก้า